รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ อ้าว น้อง ไม่ใส่รองเท้าแล้วครับ
อ๋อใส่ไม่ได้ค่ะหนูกลัวมันเก่าเพิ่งซื้อมา
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
ใส่แล้วมันจะไม่เก่าอ่ะ
เอาวางมาครับใส่เลยครับ แม่อ่ะวันนี้มาติดต่อเอาโอ้ย จะเอามานั่งข้างบนสิครับ
น่าได้เหรอคะ
เอานั่งได้ครับแม่
หนูเป็นตัวตลก
เอ อติดต่อเรื่องอะไรครับ
หนูจะมาแจ้งค่ะ
เออแจ้งเรื่องอะไรครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง
โอ้ยก็ก็ ก็ไปนึกชื่อเรื่องก่อนดีกว่าไหม
ให้ไปนึกชื่อเรื่องก่อนแล้วค่อยกลับมาเหรอคะ
เอ๊ เดี๋ยวนะ น้องสำเนียงการพูดอย่างเงี้ย เป็นคนต่างด้าวป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตาด้าค่ะเป็นกาเลีย
อ่าเหมือนกันนั่นแหละครับ
ไม่เหมือนดิ
เออเป็นต่างด้าวแล้วขึ้นทะเบียนต่างด้าวหรือยัง
อ๋อคือแล้วค่ะหนูคือทะเบียนตาด้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อดีมากเลยอย่างนี้ละสิคือถูกต้องแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนต่างด้าวแล้วมาทำงานที่เมืองไทยต้องขึ้นทะเบียนมีบัตรต่างด้าวเรียบร้อยอย่างเงี้ยถูกกฎหมาย
เออหนูเก๋ใช่ไหมคะ
ดีมากเลยเออเออตอนเราอยู่ที่บ้านเราทำอะไรอ่ะ
อ๋ออยู่ที่บ้านพูดไปแล้วจะหาว่าคุยนะคะพี่หนูนี่เกือบได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ
อืม จริงเหรอ
จี้สิคะ
เอาเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็เขามีแข่งขันกันให้นะหนึ่งถือร้อยใครนะหนึ่งได้ถือร้อยจะได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะแต่มีมาประกวดตั้งสามหมู่บ้านนะคะ
เหรอ
หมู่บ้านแรกค่ะนะหนึ่งสองสามนับไปเรื่อยๆจนถือแปดสี่
เออ
แปดสี่แปดสี่เอะแปดสี่สองแปดสี่สามแปดสี่สามแปดสี่สาม ได้แค่แปดสี่สามค่ะ
โอ้ถือว่าถือว่าเก่งนะเขานับได้ถึงแปดสิบสาม
หนูเกกาค่ะ
อืม
หนูนับไปหนึ่งสองสามสี่จนไปถือเก้าสี่สี่ค่ะเก้าสี่สี่เก้าสี่ห้าเก้าสี่หกเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่แปดเก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้า
อืม อืม อ้าว เฮ้ย
อ๋อ เจ็ดสี่
อ้า โอ้โห
นับไม่ถือเลยแพ้เลยค่ะ
อืมเอางี้ก่อนนะเออพี่ว่าเราไปตั้งชื่อเรื่องก่อนแล้วค่อยกลับมาแจ้งดีกว่าไหม
ตาชื่อเรื่องได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะกลับไปหาเรื่องมาให้พี่นะคะ
เฮ้ยไอเรื่องนั้นไม่เอาสิเออเออ แล้วกลับไปลองฝึกนับเลขมันคล่องๆหน่อยนะ
เออนะเล่จะได้เป็นหัวหน้าผ่าใช่ไหมคะ
เอออ่ะเชิญจ้า
เออขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าเชิญจ้า
เก้าสี่หกเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่แปดเก้าสี่เก้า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 อ๋อ เจ็ดสี่ ทำไมมันเจ็ดสี่อีกแล้ววะโอ้ยเซ็ง
สวัสดีครับ
โอ้ยคุณครับคุณก็วางก่อนสิครับ
โอ้โหโทษทีครับผม
โอ้ยเฉียวไปนิดเดียวเองครับเนี่ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้จะติดต่อเรื่องอะไรครับ
เอ่อผมจะมาเปิดพินัยกรรมครับ
เปิดพินัยกรรม
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
นายอุปสรรค
นามสกุลครับ
มากมี
มากมี สวัสดีครับท่าน
<laughs> สวัสดีครับ
นี่ตระกูลมากมี โอ้โหนี่ท่านเดินทางมาถึงเขตยินดีต้อนรับของเราด้วยตัวเองเลยครับเนี่ย
แต่คนเรามันก็ต้องทำตัวติดดินแล้วครับนะฮะความรวยอย่างว่านะครับผมเนี่ยอัครมหาเศรษฐอาหาร
ครับ เศรษฐีครับ
ครับผมนะฮะพูดแล้วจะหาว่าโอเลี้ยง
โอเวอร์
<laughs> สักแก้วไหมครับ
ไม่ละครับ
นะฮะคุณเห็นที่ดินก่อนที่จะเข้าสำนักงานเขตไหมฮะ
เห็นครับ
นั่นแหละครับของผมครับมีไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
นะฮะธุรกิจเนี่ยการเดินเรือครับผมมีไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
ว้าว
และตอนนี้โครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่มีไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
โอ้แล้วรวมหมดแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ไม่รู้เท่าไหร่
อืม
ที่สำคัญครับผมนะฮะผมมีที่ดินเนี่ยตั้งแต่อยุธยาจนถึงเชียงใหม่ครับผมนะฮะ
โอ้
นี่คือความยาวครับผม
แล้วความกว้างล่ะครับ
หนึ่งเมตรครับ
เฮ้ย นั่นมันไหลถนนนี่ครับ
แต่ความรวยผมยังไม่หมดแค่นี้ครับ
ครับ
ทางภาคใต้ผมก็มีครับ
โอ้
ตั้งแต่ประจวบไปจนถึงปัตตานีครับผม นี่คือความยาวครับ
ความยาวเหรอครับ
ครับ
แล้วความกว้างเหรอครับ
ความกว้างไม่มีครับมีแต่ความลึกครับลึกลงไปในทะเลเลยครับผม
ป้าโอ้โห รวยจริงๆเป็นเจ้าของทะเล
ไม่ธรรมดาครับผมมีธุรกิจเกลือครับผม
โอ้ทำเกลือ
ครับผม
อืม
วันนี้ผมมาเพื่อที่จะเปิดพินัยกรรมครับ
อ่ะงั้นเชิญเลยครับ
เปิดไม่ได้สิครับ
เอ้า ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะครับ
ก็มันเปิดไม่ได้
เปิดได้เลยผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมอยู่ตรงนี้เปิดเลยครับ
เปิดไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมเปิดไม่ได้ล่ะครับ
คุณพ่อไม่ได้ให้รหัสไปครับ
โอ้ย
นี่ไงฮะ หีบอันนี้แหละครับผมไม่มีรหัสเปิดครับ
คุณครับ ไม่ผมช่วยผมคงช่วยไม่ได้หรอกครับไปที่อื่นดีกว่าครับ โอ้เสียเวลาผมด้วยถ้าไม่มีรหัสอย่างเงี้ยโอ้เสียเวลาเลยครับผมงานอีกเยอะแยะเลยครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เสียดายครับ เพราะว่าถ้าคุณเปิดได้เนี่ยผมจะแบ่งสมบัติให้คุณครึ่งหนึ่งครับ
ฮะ ผมว่านะไองานผมเองเนี่ยว่าทำพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
อ่ะคุณไม่ทำงานเกินไปเลย
ผมว่าเรามาดูว่ารหัสมันน่าจะเป็นตัวเลขไหนกันดีกว่าไหมครับ
โอ้โหดีเลยครับถ้าเปิดได้ผมแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่งครับผม
คุณพูดเองนะครับ
ครับ
แหมอ่างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมฮะ
เริ่มเลยฮะ
อืม คุณเกิดวันอะไรครับ
วันที่สิบหกครับ
สิบหกใช่ไหมครับ
ครับ
เดือนอะไรครับ
เดือนสิบเอ็ดฮะ
สิบหกกับสิบเอ็ด เอาตัวเลขมารวมกันครับ
ลองดูฮะลองดูฮะ
หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เอ๊ะ เชะ เชะ
เปิดได้ใช่ไหมครับ
เปิดไม่ออกครับ อืมเดี๋ยวนะ คุณเกิดปีอะไรครับ
สองสี่หกศูนย์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองสี่นี่คุณ เป็นต้นมะขามมั้งครับเนี่ย
โอ้ผมผมจำผิดครับพอดีผมร้อนรนฮะ สองห้าสองหกครับ
สอง ห้า สอง หก เอ๊ะ แชะ แชะ
เปิดได้ไหมครับ
ไม่ออกครับ เอางี้ คุณลองนึกดูดีๆสิว่า คุณมีตัวเลขอะไรสำคัญในชีวิตบ้างไหมครับ
ตัวเลขสำคัญนะครับ ตัวเลขสำคัญ ถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นเลขนี้ก็ได้ครับ เก้าห้าห้าเก้าครับ
เก้าห้าห้าเก้าทำไมเลือกเลขนี้ล่ะครับ
เพราะว่าตอนที่คุณพ่อผมมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณพ่อผมจะซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ และที่สำคัญครับที่รวยทุกวันนี้ก็เพราะเลขนี้แหละครับเก้าห้าห้าเก้า
อืมเลขนี้เป็นไปได้ครับอืมเอาละฮะ เก้า ห้า ห้า เก้า แชะ แชะเฮ้ย
เปิดได้ไหมครับ
ไม่ออกอีกแล้วครับ เฮ้ยผมว่า ลืมรหัสไปเลยดีกว่าครับ ผมว่าใช้วิธีนี้ดีกว่าครับ
วิธีไหนครับ
ไม่ยาก นี่ครับ จบเลยครับ
ทุบเลยเหรอฮะ
ทุบปั๊บเปิดได้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเอาผมนับหนึ่งสองสามคุณทุบเลยนะฮะ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยหยุด อ่ะ อะไรอะไรครับเนี่ย
ทุบอะไรกันอ่ะ
เออ ก็จะเปิดพินัยกรรมไงครับ
เปิดพินัยกรรมให้ใคร
อ้าวก็ให้กับคุณ อุปสรรคไงครับ
บ้าไอ้อุปสรรคเนี่ยไปเชื่อมันได้ยังไง
อ้าว
ฉันเป็นพี่ชายคนโต
อ้าว
พินัยกรรมไม่ได้อยู่ที่นั่น
อ้าว
พินัยกรรมอยู่กับมือผมเนี่ย
อ้าว แล้วทำยังไงกันครับเนี่ย
เออ
อะไร
เดี๋ยวพี่ พี่บอกว่าพิธีกรรมอยู่ในมือพี่
เออ
แล้วหีบนี้ล่ะหีบนี้ที่พ่อหวงนักหวงหนาไปไหนก็จะต้องให้คนเนี่ยหิ้วติดตามตัวตลอดพินัยกรรมไม่ได้อยู่ในนี้เหรอพี่
กรรมที่ไหนได้ไอ้นั่นกระเป๋าใส่หมา
เลยเป็นที่มาคำว่า
หมากระเป๋า
เว้ย
บ้าไปแล้วเหรอฮะไอ้อุปสรรคบ้าไปแล้วเหรอ
ยังไงกันครับเนี่ยคุณ
เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อคุณอยู่ก็ดีแล้วเป็นสักขีพยานให้ผมหน่อย
ฮะ
นี่คือใบพินัยกรรม
เออ อ้าวอยู่นี่จริงๆด้วย ผมจะเริ่มอ่านพินัยกรรมเลยนะฮะ
เชิญครับ
พินัยกรรมฉบับนี้เขียนโดย นายลำบากมากมี ขอมอบสมบัติให้กับลูกชายทั้งสอง โดยมีชื่อดังนี้ พี่ชายคนโตชื่อนายลำเค็นมากมี และน้องชายนายอุปสรรคมากมี โอ้ชื่อไม่น่ารวยเนาะ
อ้าว
ขอมอบที่ดินที่มีไม่รู้ต่อเท่าไหร่เท่าไหร่ให้กับพี่ชายคนโตนายลำเค็นมากมี ที่ไหน ก็ไม่รู้ครับ ต่อไป ขอมอบสมบัตินั่นก็คือ ฝูงเป็ดสามสิบตัวให้กับนายอุปสรรคมากมีครับ
เย้ มาแล้วมาแล้ว และแล้วเป็ดทั้งสามสิบตัวก็เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว เป็ดที่เราต้องการ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวก่อนครับ
อะไรนะครับ
คุณจำอะไรได้หรือเปล่าครับ
จำอะไรเหรอฮะ
ว่าคุณน่ะสัญญาอะไรกันไว้กับผม
สัญญาเรื่องอะไรนะ
อ้าวคุณบอกถ้าเกิดว่าเปิดพินัยกรรมได้คุณจะแบ่งสมบัติให้ผมครึ่งหนึ่งไงล่ะครับ
จะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องมอบเป็ดสิบห้าตัวมาให้กับผมครับ
นี่ นี่คุณจะเอาไปเลี้ยงเหรอฮะ
<laughs> ผมจะไปทำเป็ดปักกิ่ง
เป็ดประจำตระกูล
โอ้ยรั่ว
เป็ดประจำตระกูลแล้วเป็ดของผมมันเป็ดเป็ดพูดได้ทุกตัว
เฮ้ยมันพูดได้ไงอ่ะ
พูดได้
เวลาตอนเย็นเขาจะเข้าบ้านเขาจะพูดกันเลยว่ากลับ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 
โอ้เซ็งไป อย่าลืมนะครับ
โอ้ย